Late Night Game
สวัสดีครับ พบกับผมยุทธนาบุญอ้อมเช่นเคยครับ ใน Late Night Game ทอล์คโชว์วาไรตี้กีฬาที่นอกเหนือผลการแข่งขันนะครับ เราพบกันเป็นประจำฮะทุกวันจันทร์และอังคารสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางช่อง เก้า กด สามสิบ และทางออนไลน์อีก สี่ Channel แปด ช่องทางนะครับ MCOT ไนน์ เอ็น ป๋าเต็ด และก็แน่นอนช่อง Main Stand ครับ แล้ววันนี้ขอเชิญพบกับพิธีกรร่วมรายการของเราครับ คุณโอปอลเมนสแตนและคุณบับเบิลบอลไทยสแตนครับ
สวัสดีครับป๋าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้เห็นคุณเบิ้ลมานี่รู้ได้เลยว่าวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับบอลไทยแน่
ค่ะ
ครับผม
นี่คนนี้เขาเรียกว่าเป็นโรมาโน่เมือง
ๆช่วง ครับ
อืม
ไทยนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ข่าวสารทุกอย่าง
ขนาดนั้นเลยนะ
ฟาบริซิโอเลยเนี่ยเหรอฮะ
นี่ <laughs> เอ อ ต้องตามหน่อยตามหน่อย
เขินจังเลย <laughs> ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็น FIFA Day ใช่ไหมครับ
ใช่ครับทั่วโลกเป็น FIFA Day ครับเป็นเวลาของทีมชาติครับ
ครับ แล้วทีมชาติไทยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อุ่นเครื่องสองเกมนะครับวันนี้ก็เพิ่งจะเสร็จไปเมื่อตอนสามทุ่มเอง
<laughs> ค่ะ อ่า
นะครับวันนี้เราก็เจอกับฮ่องกงก็ไปชนะมาได้
ฮะ
หนึ่งศูนย์
ค่ะ
นะครับก่อนหน้านั้นเมื่อวันศุกร์เราไปเจอกับไต้หวันเรา
อืม ครับ
เสมอสองประตูต่อสองนะครับเจอทีม
อืม
อืม
อันดับโลกที่ต่ำกว่าหน่อย
ค่ะ
วันที่เสมอไต้หวันก็เลยดราม่าเยอะหน่อย
ครับ
อ๋อ ใช
อ๋อเหรอ่
นะฮะ
แต่ว่าจริงๆ
ฮะ
แล้วเรื่องของ FIFA Ranking พอเราเจอกับทีมที่อาจจะเอ่ออยู่ต่ำกว่าเรา
ครับ ครับ
ผลมันก็ไม่ได้ขยับไปมากน้อยสักเท่าไหร่ถูกไหมคะ
ไม่เยอะครับเจอทีมที่อันดับโลกต่ำกว่าเนี่ยถ้าชนะก็บวกไม่เยอะแต่ว่าถ้าแพ้เนี่ยเสียหายเยอะกว่าเ
อืม อ๋
ค่ะ
ขาจะมีสูตรในการคำนวณของเขาครับป๋า
อ โอเคโอเค
ในในการทำอันดับโลกครับ
ถ้างั้นเริ่มจากตรงนี้ก่อนครับ
อืม
แล้วทำไมเราเลือก เอ่อ อุ่นเครื่องกับสองทีมนี้ครับ
อ่าคือมันอาจจะเป็น
มันเป็นแหล่งช้อปปิ้งหรือไงฮะ ทั้งไต้หวันทั้งฮ่องกง
มันอาจจะเป็นดีลที่เขาคุยกันไว้ก่อน
อ๋อ โอเค
นะครับเพราะว่าก่อน
ค่ะ
บางทีมันเป็นเรื่อง
หน้านี้เนี่ยเราเราไปเจอเราไป
มิตรภาพ
ยู เอ อี
อืม
เราก็ไปเจอกับทีมในระดับ
ครับ
ranking ที่ดีกว่า
อ๋อ
นะครับแล้วรอบนี้เราเจอกับทีมใน ranking ที่ต่ำกว่า
โอเคโอ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเป็นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงครับก็จะเป็นทีมที่อันดับโลกดีกว่าเราทุกทีม
เค
อ๋อ
อ๋อ
นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
อ่ามันมันมันจะเป็น step ของเขาไปครับ
อ่าอันนี้ก็เหมือนเราก็ไปช่วยไต้หวันกับ
อืม
เอ่อ ฮ่องกง up level
เหรอ
อะไรทำนองนั้นหรือเปล่าฮะ
ก็ประมาณนั้นก็ได้แต่ว่าคือไต้หวันนะเขาเพิ่งมาอุ่นเครื่องกับเราเมื่อปลายปีที่แล้ว
อ่
ค่ะ
วันอำลาสนามของรีซอร์ธีรเทพวิโนไทย
า ครับ
อื
อ๋อ โอเค
เราแพ้เขานะครับแล้วก็
มๆๆ ค่ะ
โอเค
อาจจะคุยกันในวันนั้นแล้วเราไปพอไปไต้หวันเนี่ยฮ่องกงมันไม่ไกล
อืม
ค่ะ
ก็เอาสักสองแมตช์ก็
อ่าแวะสักหน่อยหนึ่ง
ไต้หวันเสร็จก็ต่อไปฮ่องกงเลย
อืม เอา
ได้สองเกม
เออ
เกาหลีใต้ก็ได้ นั่นก็ไม่ไกลเหมือนกัน
อุ๊ย
นะฮะ
เขาจะไม่เตะกับเราเลยครับ
อ๋อเหรอครับ โอเค โอเค อ่ะ งั้นเอาทีละแมตช์เริ่มจาก
ครับผม
เออ
ไต้หวันก่อน เป็นยังไงบ้างครับ ผลงาน
ก็วันนั้นเป็นเกมที่อันดับโลกมันห่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความคาดหมายมันก็คือต้องชนะเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับก็เป็นเกมที่มาโน่โพกิ้งเองก็เรียกนักฟุตบอลมารวมกันนะฮะส่วนหนึ่งคือไทย
อืม
อืม
ลีกมันปิดฤดูกาลครับป๋า
ครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีผู้เล่นจากเจลีกที่ที่ยังคงมีแมตช์ฟิตอยู่
อ่
อาใช่
อ่าเขาก็ผสมรวมกันซึ่งวันนั้นเนี่ยเอาตรงๆเนี่ยผมว่ารูปเกมมันไม่ได้ขี้เหร่นะ
า ครับ
อืมๆๆ
มันมันก็ทำเกมสู้กันได้สนุกแหละแต่ว่า
ค่ะ
อืม
สุดท้ายเลยเนี่ยพอมันจบด้วยการเสมอเนี่ย บอลส่วนใหญ่มันดูที่ผลไงครับ
อื
ครับ
มันก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าอาจจะลองทีมอีกเหรอ
ม ใชๆ
ทำไมเจ่ออันดับโลกหนึ่งร้อยห้าสิบกว่ายังชนะไม่ได้
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าเยอะหน่อย
อืม
แต่เขาก็พูดถึง
ตอนนี้เราอันดับที่เท่าไหร่โทษทีครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราอันดับที่เท่าไหร่อยู่นะครับ
ร้อยสิบสี่ครับ
อ๋อ สิบสี่กับร้อยห้าสิบกว่า
หนึ่งร้อยสิบสี่ครับ
อ่ะเชิญเชิญโอปอครับ
อ๋อไม่คือหนูก็ดูมองดูอยู่เหมือนกันนะคะ เรื่องของรูปแบบการเข้าทำ
อืม
สมมุติ เอ่อ เกมนั้นที่เราเจอกับไต้หวันมา
ครับ
มันเหมือนแบบ
อืม
อืม
การเข้าทำเราอาจจะไม่ได้หลากหลายมากหรือเปล่าหรือว่าการหาโอกาสในการทำประตูมันอาจจะน้อยไปไหม
อืม ครับ อืม อืม
เออ พี่บ๊อบมองว่ายังไง?
วันนั้นเนี่ยมันใช้โอกาสเปลือง
ค่ะ
ต่อบอลกันเคาะโป้งปังโป้งปังไม่ยอมทำประตูสักที
ครับ อืม
บอลไปถึงหน้าประตูและมีโอกาสเด่งๆก็ไปเลือกที่จะจ่ายบอลกัน
อืมๆ ค่ะ
อืม
อืม
มันยิงเขาไม่ได้นะครับแล้วพอครึ่งหลังมาเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่เราทำเข้าประตูตัวเอง
ครับ
ค่ะ
เขาเตะบอลมาโดนกองหลังเราเข้าประตูไป
อ๋อ โอเคโอเค
งานมันก็เลยยากหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็สามารถแซงนำแล้วนะก็มีแต่ความผิด
อืม ค่ะ
ครับ
พลาดของเขาเหมือนกันแต่ว่า
อืม
สุดท้ายเนี่ยมันเป็นจุดสลบของฟุตบอลไทย
อ
ก็คือโดนลูกกืลางอากาศ
ม
โอเค
อา
สรีระเอยอะไรเอยเนี่ยพอเราไปเล่นในระดับเอเชียเนี่ยเรามักจะโดนลูกโหม่งประจำ
ค่ะ
ก็เลยเสมอ สองสอง
เล่นในระดับเอเชียโดนลูกโหม่ง แล้วเราต้องเล่นระดับไหนฮะ เราถึงจะโหม่งสู้ได้ฮะ
เราก็ต้องเล่นในระดับเอเชียนี่แหละครับป๋าแต่เรา
ครับ
เออ
ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ไง
โอเค
ค่ะ
เราต้องพัฒนานักฟุตบอลหรือว่าเราต้องมีวิธีการในการรับมือกับลูกพวกนี้
โอเค ครับ
อืม
เพราะว่าไปทีไรเนี่ยเขาโยนใส่บอมใส่เนี่ยโดนประจำ
อืมมีปัญหาตลอด
อื
ครับ
ม ๆ ๆ
อ่ะ มาวันนี้เลยเมื่อตอนค่ำ
ค่ะ
โอเค
ดีขึ้นไหมฮะ
วันนี้ก็เป็นเกมที่เล่นได้ดีขึ้นสนุกขึ้นนะครับ
อืม
คือพูดไปเนี่ยเดี๋ยวบางคนอาจจะบอกว่าเป็นข้ออ้าง
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยเรื่องสภาพสนามมันมีส่วน
<chuckles>
อ๋
ค่ะ
โอปอดูวันแรกหญ้ามันเหยียบไปเนี่ยมันหนืด
อ
อะฮะ
มากเลยนะ
ค่ะ
ผมได้คุยกับนักฟุตบอลนะ
อ๋อ ครับ
วันที่ไต้หวันเนี่ยมันก็สนามมันค่อนข้างที่จะลำบาก
อื
อ๋อ
นะครับส่วนหนึ่งไม่ได้ข้อ
ม ๆๆ
ครับ
อ้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้สนามฮ่องกงเขาเนียนกิ๊กเลย
อ
อืม
ฮ่องกงสเตเดียมนี่เขาจัดงานใหญ่ประจำ
า
ครับ
วันนี้บอลของเราเดินทางไหลลื่นมาก
ค่ะ
เล่นกันต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลวันนี้สถิติที่เขาทำออกมาเนี่ยประมาณหกสิบกับสามสิบกว่า
อื
อืม
เราครองบอลเยอะกว่ามาก
มๆ ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่เฉียบคมเหมือนเดิมนะครับแต่โดยรวมทั้งหมดแล้ววันนี้ผมว่าเราเราเราชนะชัดเจน
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากธีรศิลป์แดงดาแต่ว่าในรูปเกมที่เราก็เหนือ
ครับ
อืม
กว่ามีแค่ช่วงท้ายเกมนั้นเองที่เราไปผ่อนแล้วก็เขามีลุ้นที่จะตีเสมอ
เอ
ครับ
นะครับ
อ ๆ ๆ ค่ะ แต่ว่าเอาจริง
อืม
ๆ พอไทยได้ประตูขึ้นนำเนี่ย
อืม
จริง ๆ แล้วเขาก็มองอยู่ว่า เอ๊ะ เราไปเล่นเกมอุด
อ่า
มันเป็นยังไงอะคะ?
มันมันเหมือนกับว่าพอพอเราได้ประตูขึ้นนำแล้วเราเราก็เริ่มทยอยเปลี่ยนตัวผู้เล่นคือวัน
ค่ะ
ครับ
นี้มาโน่ไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยนะครับ
ครับ
อืม
จนกระทั่งนาทีหกสิบซึ่งมันก็หลังจากได้ประตู
ค่ะ
ก็เริ่มเริ่มที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วก็รูปเกมมันเหมือนว่าเราครองบอลเยอะแต่โอกาสยิงมันก็ไม่มาก
อืม
อื
นะครับปล่อยให้เขาได้
อืม
ม
ฮึดอ่ะ
ครับ
แล้วเขาเล่นในบ้านไงเสียงเชียร์เยอะเขาก็เลยทำเกมขึ้นมาสู้กับเราหน่อย
ค่ะ
อืม
อืม
ครับ
ถ้าพูดในเชิงของการทดลองทีม
ครับผม
ดูจาก สอง เกมที่ผ่านไปแล้วเป็นยังไงฮะ ผลงานของมาโน่และทีมชาติไทย
คือเขาก็ไม่ได้ทดลองทั้งหมดนะครับเขาจะทดลองแค่แค่บางบางคน
ครับ โอเค
นะครับที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก
อาค่ะ
นะครับก็โอปอรู้เลยว่า
<chuckles>
ถ้าเป็นมาโน่โพกิ้งเนี่ยกฤษดากาแมนต้องไปยืนเซนเตอร์ก่อนเลย
ค่ะ อาถูกต้องค่ะ
อา
อ่าแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากเพราะว่าใน
ครับ
อืม
สโมสรเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ
ค่ะ
คือทำไมไม่หากองหลัง
อาชีพ
อาชีพมา
อ
อะไรอย่างนั้น
อา
า
วันนี้เขาก็เลยจัดเลยเอเลียสดอลเลาะเฉลิมศักดิ์อักขียืนคู่เซนเตอร์เลย
ครับ โอเค
ค่ะ
ยืนคู่เซนเตอร์กันไปเลยก็ได้ลองเซนเตอร์อาชีพจริงๆสักที
ครับ
นะครับหรือว่าผู้เล่นคนอื่นๆอย่าง
อืม
อืม
นิโคลัสมิกิลสันเนี่ยผมว่าวันนี้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ของแฟนบอลไทยไปละ
อา
อื
คือจริงๆ
ค่ะ
มๆ
เขามาเล่นทีมชาติไทยก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
ครับ
แล้วเล่นดีมาก
ค่ะ
แต่ว่าสองเกมนี่ผมบอกเลยก็คือพูดภาษาแบบบ้านๆก็คือเทพมาก
อืม
อื
เหรอครับ?
ม ๆ ๆ
เล่นแบบประทับใจมากวันแรกที่เสมอไต้หวันมีแต่คนด่า
ค่ะ
แต่นิโคลัสมีแต่คนชม
อ๋อ เหรอครับเล่น
อืม
อันนี้อันนี้ผมพูดเรื่องจริงคือเล่นดีมาก
ดีอยู่คนเดียว
ค่ะ
นะครับก็คือได้นักเตะอย่างนิโคลัสมิกิลสันซึ่งน่าจะเป็นผมว่าตอนนี้แบ็คขวาน่าจะยืนระยะไปอีกยาวเลย
อืม
อ
โอเค
สำหรับทีมชาติไทย
า ค่ะ
ครับ
นะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็วันนี้เนี่ยที่เด่นๆเลยก็คือชานรงค์พรหมศรีแก้ว
อืม
ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นตัวเลือกในทีมชาติไทยได้อย่างดี
ค่ะ
อืม
นะครับรวมถึงตำแหน่งอื่นๆอย่างมิดฟิลด์คู่กลางพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลก็กลับมาเล่นกับสารัชอยู่เย็นวันนี้มันก็ดูเนียนตาขึ้นเยอะ
อื
นะครับผมว่าเขา
อืม
ม ๆ ๆ
ก็ได้ทดลองในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะ
ค่ะ
ครับ
เป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กการวางตำแหน่งกองกลางนะครับหรือว่าผู้เล่นในเกมรุกอย่างชานรงค์ก็
อืม ครับ
อืม
ใช้ได้ครับ
อืมดูอย่างงี้แล้ว
อืม
โอกาสในทัวร์นาเมนต์ต่อ ๆ ไปในบ้านเราปีนี้ อ่า ที่ ที่เกี่ยวข้องกับทีมชาติไทยในปีนี้
ค่ะ
ครับ
มีโอกาสไหมครับ?
เอ่อ
เอาเหลือจากอะไร เหลือทัวร์นาเมนต์อะไรบ้าง
โอเค
เริ่มอย่างงี้ก่อน
รายการต่อไปของทีมชาติไทยคือฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่
ครับ
สี่สิบเก้า
ค่ะ
โอเค
ในเดือนกันยายนซึ่งอย่าง
อืม
ครับ
ที่บอกเราเจอทีมระดับโลกที่ดีกว่าทั้งหมด
ใช
นะครั่บ
มีอะไรบ้างนะครับ?
อินเดีย
โอเค
อา
นะครับมีอินเดียมี
อิรัก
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 อะฮะ
เลบานอน อ
เลบานอน
อ๋อ
า
อิรักคือทีมระดับโลกที่สูงที่สุด
โอเค
ค่ะ
ถ้าได้เจอของมาโน่
ครับ ครับ
อื
มาโน่โพกิ้งคุมทีมชาติไทยถ้าได้เจออิรักคือจะเป็นทีมระดับโลกที่ดีที่สุดที่มาโน่ได้เจอ
ม ค่ะ
โอเคครับ
เล่นในบ้านก็ต้องหวังแชมป์นะ
นะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ยากหน่อย
การเล่นถ้วยถ้วยเนี้ย <chuckles>
ๆโอ้โฮแล้วเขาสูงกว่าเราหมดเลย
ใช่ครับ
เออ
ครับ
มันก็ต้องเจอพวกนี้ครับเพราะว่า
อืม ๆ ๆ
หลังจากจบเดือนกันยาครับเดือนตุลาเราจะต้องไป
ค่ะ
FIFA Day เจอกับจอร์เจีย
อ
โอ
แล้
าอ๋อ
เค
วก็เอสโตเนียไปยุโรปเลยนะ
ค่ะ
โอเค
พอพฤศจิกายนจะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
อื
มาแล้วนะครับ
ม ๆๆค่ะ
ครับ
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมาแล้ว
เอาแล้วเหรอครับ?
มาแล้วแล้วก็
โอเค
มกราคมปีหน้าเอเชียนคัพรอบสุดท้าย
เออ ก็เป็นรายการโหดทั้งนั้นเลยนะคะ
โอ้โฮ
ครับ
อันนี้จริง ๆ ประเมินผลงานของมาโน่ อย่างจากที่เราได้เห็นกันเนี่ยให้คะแนนสมมุติ
อ่า
อ่า เต็มสัก สิบ คะแนนแล้วกัน
เอาถึงแค่ตอนนี้นะ
อา เอา เอา สอง นัดที่ ที่เราไปมาเนี่ยค่ะ
เอาผมให้สักเจ็ดสักแปด
อ
อ๋อ
ื
โอ้ ไม่เลวนะเนี่ย
ม ค่ะ
ก็ให้กำลังใจ
ถือว่า สอบผ่าน อ๋อ <laughs> โอเค
<chuckles>
คือคือคือให้ให้สักเจ็ดสักแปดเพราะว่าในอาเซียนเขาสอบผ่านละ
ครับ
ค่ะ
เขาทำทีมได้แชมป์สองสองครั้งติดละแต่ว่าพอ
โอเค ครับ
อืม
ไปเจอกันระดับเอเชียเนี่ยอย่างวันนี้เจอกับอันดับโลกที่ต่ำกว่าก็ชนะได้แค่ลูกเดียว
ค่ะ
ครับ
หรือเจอไต้หวันก็ชนะไม่ได้เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองอีกหน่อย
บอลโลกเที่ยวนี้มีหวังไหมครับ?
อืม
เออมันเพิ่มทีมอะครับ
อืม
เอาถ้าเอาจริงๆมันก็มีความหวังมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเอาจริงกว่า
อืม
ครับ
มันก็หวังยากเหมือนเดิม
นะ
เขาเพิ่มเป็นกี่ทีมฮะตอนนี้
เอเชียได้แปดทีมครึ่งครับ
จากเดิม
อืม
จากเดิมสี่ทีมครึ่ง
โหเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
ก็รอบสุดท้ายมันเพิ่มเป็นเท่าไหร่โอปอสี่สิบสองทีมใช่ไหม
อา น่าจะประมาณ
โห
ประมาณนั้นอ่ะ
นั้นนะเออ
แปลว่าบอลโลกรอบสุดท้ายเที่ยวต่อไปนี่แข่งกันยาวนานแน่เลยนะ
สามประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โ
แล้ว
ครับ
ห
แมตช์ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะเรื่องของความฟิตของเราก็ต้องรอดูเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างเกมที่ผ่านมาก็เห็นมีอาการล้าเหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับเพราะมันเป็นช่วงปิดลีก
นะคะ
โอเค
ด้วย
เออ
ผมเริ่มเห็นความหวังแล้วว่าทำทำไงฟุตบอลไทยจะได้ไปบอลโลกนะฮะ
ยังไงนะคะ
ก็คงต้องเพิ่มไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้เพิ่มเป็นแปดครึ่งใช่
<laughs> เพิ่มโควตาเนาะ
ครับ
ฮะ ถ้าเพิ่มเป็นถึงสักยี่สิบห้าเนี่ย
เออ ทีม
เราน่าจะได้ไป
อืม
อันนั้นน่าจะเป็นบอลโหลแล้วครับ
สบายๆอ๋อเหรอครับ โอเค เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมานะครับ ได้ยินมาว่ากฎใหม่ที่
ค่ะ
premier league เขาเปิดโอกาสให้อาจจะเปิดโอกาสให้นักเตะไทยได้มีโอกาสมากขึ้นมันเป็น
<laughs> ครับ
อืม
อย่างไร เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันฮะ
Late Night Game.